โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการไก่กาเล่นยูทูบเบอร์ที่เล่นเกมด้วยกากที่สุดในประเทศไทยครับผมกับ Stick War โอ้ยอ่า Legacy อี พี ที่ห้ากันแล้วครับผมนะ ไปต่อกันเลยกับโหมดคลาสสิกเริ่มไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับอีกช่วงกว่าๆเหมือนเดิม ความยาก กับดินแดนโนแมนไปต่อแล้วผมไม่พูดภาคพำเพลงอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ ดินแดนโนแมน ชาวพื้นเมืองโนแมนได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นอสุรกายร่างใหญ่ยักษ์ โอเค แค่นี้ก็คงจะต้องใช้สูตรเดิมสินะ ปวนมัน ปวนมัน เพราะยักษ์มันราคาพันห้าออกมาไม่ง่ายๆไม่ง่ายๆหรอก
Attack!
อาแทกเลย มา โอ้ มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว มันไม่หนีด้วย โอ้ มีเสียงเท้าด้วย มันเอาใครมาเนี่ย เสียงเงินร้องด้วย อี อู้ อู้
Defend!
ยิงไม่ค่อยเข้าเลย โอ้โห สู้ไงเนี่ย เฮ้ย เข้าบ้านไป
Man the fort.
ผมจะปวดมัน ปวดมัน ปวดมัน นี่ นี่ โอเค น่าจะจุดอ่อนมันอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> อย่ามา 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 อื้อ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 โอเค ตีมาสิโอ้โหโอ้โหโอเค มันแพ้ธนูบ้าน สวยงามครับผม
Defend! Man the fort. Defend!
ไป เอามันมาอีกละ ผมว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ การที่มันออกมารัวๆอย่างเงี้ย มันออกมาอีกแล้ว แต่ผมจะเอาสูตรเดิมแล้วกัน
Man the fort.
ไปนี่แหละ มาพ่อหนุ่มมาพ่อหนุ่ม อู้อู้อู้โอเค ไม่ตีระยะไกลสินะ ตีมาเลย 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 ไม่พลาดหรอกนะ โอ้หัวมันเล็งได้ดีมาก ธนูบ้านเล็งได้ดีมาก ยิงหัวมันนั่นแหละ โอเคเยี่ยม
Defend!
เอาไปอีกป่ะ เร็วๆ
Attack!
เดินปล่อยเงินมาอีก พวกนี้มัน ผมว่าซอสแบบน่าจะไหว เดี๋ยวเอาสเปรตันมาเลยเดี๋ยวก็แล้วกันนะ เออ เอ้า ผมบุกกันนะโอเค บุกก็บุก เร็วๆ ตัดกำลังนั่นแหละ บุกไหม บุกเลยแล้วกัน
Attack!
การที่มียักษ์อยู่หลายตัวมากเกินไปผมรับมือไม่ได้วะ กลับ
Defend!
ดี
Attack!
กลับลุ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 โอเค
Defend!
ดี
Attack!
กลับ
Defend!
<laughs>
Attack!
ดี กลับ ทันไหม
Defend!
ทัน กลับ
Attack!
กลับ
Defend!
ดี
Attack!
ดี เอ้ย
Defend!
กลับเลย
Attack! Defend!
กลับโอ้โหโดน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 
Attack!
กลับ กลับเลย
Defend!
กลับเลย กลับเลย กลับเลยไปตีมัน โอเค
Attack!
ตีต่อได้ปะ พังหอกสิ ก็หอกไง ก็หอยวะ หอกแล้วฟาโอ้ ตีแรงมากๆ โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยักษ์มากไปไม่ดีเดี๋ยวเขาต้องเอาวิสาชอหน่อยแล้วกัน ตีแรงเลยจับเซลล์น้องเลยโอเค เดี๋ยวเออเนี่ยสเปตันโอเคพอแล้ว แต่ต่อไปค่อยเอาคนธนูเอ้ยอีเดียววิสาชอ เยี่ยมยักษ์น่าจะแพ้วิสาชอหรือเปล่าโอ้โห
Attack.
มา วิสาชอผมยังไม่โผล่เลย
Defend.
ไป
Attack.
ตีฟรี
Defend. Attack.
เร็ว
Defend. Attack.
ทำไมยักษ์ตัวนี้ตัวใหญ่จังวะเฮ้ย
Defend.
โดนมะไม่โดน
Attack. Defend.
อู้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 มันมันมามันไม่มา
Attack. Defend.
เอาโคโน เออช่างมันเถอะดูละ วิชาชอ ไอ้พวกโนแมนไม่น่าจะมีคนอื่นมันเป็นแค่ชนพื้นเมืองอะนะเพราะฉะนั้นโอ้ยเสียงดัง เพราะฉะนั้นผมจะใช้จะใช้จะใช้เลยจะใช้วิชาเช่าในการโจมตีมัน ผมว่าฟิวิสาวิสาเลยวิสาเช่าน่าจะ ทันหนีหลบหนีทัน <laughs> โคตรช่วยผม ตีฟรีตีฟรี อู้อู้ อู้ นี่นี่ โอ้วิสาชอ ฉันฉันไม่อยากให้โอ้ ของใหญ่สามตัว หนีไปวิสาโช โอ้ เออตีไกลยังโดนไป ก็ถือว่า เออตีแค่ตีไกลก็เท่าเดิมนี่หว่าอะไรของผมเนี่ยช่างแม่งแล้วกันผมไม่เข้าไปใกล้เกินไปก็แล้วกันนะฮึบ สวยงาม มาสิ เอามาสิ <laughs> โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะรอ รอเดี๋ยวรอให้มันมาบุกเหมือนเดิมแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวตัดมาอีกทีก็แล้วกันเนาะโอเค ไอพี่สาชอเดินกลับเองนะ เออ ผมไม่เดินให้มันด้วย โอ้ ทำไมพวกนายไม่ไปพีชีพล่ะ เพราะผมจะสร้างตัวละครเพิ่มเองนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาลูกช้องโชว์ไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน อ่ะมีดีเลยด้วยเว้ย มาแล้ววะ มาแล้ว ข้างหลัง ตี
Attack.
มีเด็กชอ ไปแก้มัน นี่ มีเด็กชอ โอ้โห นี่ เป็นไง เดินดิเดินไอจอจอ ตีตีมัน โอ้โห สร้างตัวก่อน บุกไป เอาไปไปใช่โจมตีดิเอาไปไป <laughs> เจ้าขึ้นเมืองโนแมนเหรอ ผมไม่สนใจหรอกนะ ข้อหอกใครได้ข้อหอก จีกำลังเสริมมาเอ้ย อย่า มีชอไปว่างานเขาดิตายเลยเห็นไหมมีชอ มาดิ มาดิ ยิงมา ไม่กลัวหรอกนะ มีโนแมนมาเพิ่มสองนาย ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนแป๊บนึง ตั้งหลักแป๊บนึงไอ้นี่ตีตีอะไรเนี่ยอย่า เฮ้ยจะเป็นจิกโชว์ เฮ้ยโชว์นี้ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเมจิกชอโดน โอ้โห ผมเริ่มจะเซ็งแล้วนะ คว้างหอก สวยงาม เดี๋ยวขึ้น โอเค เป็นยังไง เกลี้ยง <laughs> เกลี้ยงหมดตำบลละจะหนีไปไหน ห้องหอก เออโห มันมาอีกเหรอ พ่อใส่ใครอ่ะ พวกไม่ใช่พวก คุณเอาชนะชาวพื้นเมืองอันป่าเถื่อนของดินแดนโนแมนได้แล้วไอ้ป่าเถื่อนนี่หมายถึงผมหรือเปล่าพวกใจแอนผมอ่านถูกป่าวะอาจมีประโยชน์กับเราในการต่อสู้รบในอนาคตได้ผมไปเพิ่มเติมมาของผมเนี่ย โอเควันนี้ท่าทางพิเศษพิศวงอะไรหรือเปล่า เอ่อโจมตีกับเคลื่อนที่ปกติโอเคแล้วก็โฆษณาเหมือนเดิม
ใครก็ตามที่ได้คุกกี้คนแรกจะได้เลือกฝ่ายก่อน
ฮะ อ่า
เตรียมพร้อม ไปได้
อ่า ใครได้ โอ้เป็นผู้ชายผู้หญิงเหรอเอาผู้หญิง
ใช่แล้ว ฉันเลือกเอลฟ์ฝ่ายที่มีทั้งความสวยงามและทรงพลังเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นที่หนึ่ง
อ่า เออสวยมากเลยเนาะ ภาพแตกมากเลย
ฉัน ฉันคิดว่าจะเลือกออกนะ สามวันต่อมา
ออก อ่า
ว้าว นายคาดเดาไม่ได้หรอกว่าเอลฟ์แข็งแกร่งแค่ไหน
ก็สมกับตัวมันดิ
ด้วยโบนัสความเร็วการเคลื่อนทัพ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเอลฟ์ทำให้ฉันเก็บทรัพยากรได้ทุกชนิด
อ่า
และเอามาใช้เพื่อพัฒนาสิ่งปลูกสร้างในเมืองและเทคโนโลยี
อ่า
หรือสร้างได้กระทั่งกองทหารแม่นธนูคงกระพัน ใช้เวลาไม่กี่วันก็มีพลังถึงหนึ่งล้านแล้ว
อ่า
แล้วนายเป็นไงบ้างล่ะ เจ้าออร์คตัวน้อย
ออกตัวน้อย
อะไรเนี่ย เมืองของฉันถูกทำลายโดยออร์คงั้นเหรอ
เอ้า เออสมหน้า
ฉันทำเองละฉันมีพลังสองล้าน มันง่ายมากที่จะบดขยี้เธอ ต้องขอบคุณออกที่เก่งกาจมันเป็นฝ่ายที่เกิดมาเพื่อต่อสู้
เออ
พวกมันเก่งทั้งความเสียหายกายภาพและโบนัสความเร็วการปิดล้อม
โอ
ในช่ว้งแรกในขณะที่เธอกำลังพยายามเอาตัวให้รอด ฉันก็สร้างกองทหารฮาฟออกเพื่อไปปล้นสะดมคนอื่นๆ แล้วรับทรัพยากรมาได้จำนวน
เอ้ยแต่ขอโทษทีนะเพราะอาณาจักรฉันยิ่งใหญ่กว่าเพราะมีพลังเมจิกชอนะสามล้านหน่วยนะอะไรของผมเนี่ย ผมก็ไปเล่นเขาเนาะ อะไรของมันจิกชอดีป่าวะเออเมื่อกี้พูดไปจิกชอพลังโจมตีสามล้านหน่วยแล้วโอ้ยช่างมันเถอะผมเล่นหน่อยไม่รู้ ผมกดดีป่ะเอาไอ้นี่ ชาวเมืองของเราแล้วก็อันนี้คืออะไรพลังชีวิตเหรอไม่จำเป็นหรอกมั้งโจมตีเพิ่มหน่อยแล้วกันหรือว่านักดาบนี่คืออะไรพลังชีวิตก็พลังชีวิตกับการบล็อกอืมนี่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวคราวหน้าเอาไปอย่างอื่นหน่อยแล้วกันนะโอเคครับผมนะ ก็ ก็สมควรก่อนแล้วคงต้องขอตัวลาไว้แต่อะไร นี่ถึงยังเนี่ยต้องโดนอะไรดักอีกแน่เลยต่อยสักหน่อยก็แล้วกันนะเนาะเพราะว่าเวทวินของตอนที่แล้วค่อนข้างสั้นเลยหรือเปล่าสั้นเกินไปไหมหรือว่ากำลังดี เอ่อวันนี้ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็สามารถพิมพ์บอกที่ช่องคอมเมนต์ได้ครับผมนะนะ ผมจะพยายามให้เกินยี่สิบนาที ซุ่มโจมตีกองทัพของคุณถูกโจมตีจากชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้โรแมนใช่ไหมดินแดนโรแมนหรือเปล่ากำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้น เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินครับผมได้เลย มาอย่าง นี่ไงมาแล้ว เอ่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ ตอนนี้นะยังไม่มีอะไรหรือเปล่านะ ถ้าพวกโนแมนก็ จะเอาเมจิกชอลไปเยอะๆหน่อยละกันนะเออ เอ้ยเดี๋ยวจะต้องเอาแท้งหน่อย ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอา ออสวาร์ดไอ้ไอ้นี่ดีกว่านะเซเบตันแล้วก็เดี๋ยวเอาโนแมนมาสักหน่อยเป็นแท้งอู้มันมาแล้ว กลับมา กลับสิ
Man the fort.
มาดิ ฟาดอะไรอะฟาดอะไรอะเธอเธอฟาดอะไรอะ สวยงามผม ไปอะไร มาสิ แน่จริงก็มาสิ
Defend.
อู้หูของ ฮะ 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 ดิ้งเร็วๆง้างอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอางี้เดี๋ยวผมไอ้นี่ไปล่อหน่อยก็แล้วกัน เอามันมาเอาลูกน้องมาอีก โอ้โอ้ซ่อน ซ่อน
Man the fort.
ซ่อน อย่าตาย โอเค โอ้ มีตัวรอดด้วย อย่ามานะเว้ย ทุบทุบแรง ทุบแรง เมจิกชอ นายคือความหวังของพวกเราเมจิกชอ เมจิกชอ เมจิกชอ มาอีกป่าวะมาอีกเยอะเลย ทุบดิ
Defend.
เอาเลือดเอาอันนี้มาจากไหน ผมเอาซอฟต์วแร์จากไหน นี่สมนานี่คือ Magichorl พลังของ Magichorl พลังของศาสตร์มืด Magichorl โอ้ เร็วลูกน้องช่วยด้วยลูกน้อง Magic ช่วยด้วย เฮ้ยมันตามมา มันตามมา นี่นะ นี่นะแหม่ดี Magichorl ลูกน้องอีชอนี่ดีจริงๆเลย โอเคโอเค แหม่ Magichorl มาได้พอดีไม่ได้จังหวะเลย มาคนคือผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและการซุ่มโจมตีจริงเหรอ ขอบคุณก็แล้วกันที่ชม คุณคือฮีโร่ของอาณาจักรโอเดอร์ ออเดอร์หรือเปล่า ไม่รู้ ถ้าผมพูดผิดบอกนะพิมพ์บอกได้แล้วกันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่การสู้รบยังไม่จบอ่าโอเคผมนะแล้ว อ่ะมีอะไรอีก อ่ะ เออผมชอบแบบนี้นะ ถ้ามันตกปกไม่อยากเล่นอยู่ มีใครอยากให้ผมลองไหม แพ้ไหมเนี่ย แต่มีตัวพิเศษว่ะ ผมว่าสีฟ้าชนะแน่เลย นั่นแหละว่าละ หรือว่า ถุงข้าวสาร อะไร ยังไงดี เอ่มผมว่าอัพ นี่ แล้วก็ อัพถุง โอเคผมว่าคราวหน้าเราอาจจะสามารถสยบไอ้พวกกองกบฏเมจิกชอก็ได้ครับอีชอหักเหลี่ยมโหดอะโอเคผมนะใน part หน้าไม่น่าจะได้จัดการแล้วบอก ไม่แน่ใจนะ อี พี ที่เท่าไหร่หกเนาะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคมันมาอีกแล้วอะไรเนี่ย โอเคผมนะโอเคผมไม่ต้องจัดการไอ้กบฏให้ได้แล้วล่ะโอเคผมนะครับสมควรกันแล้วผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะ โอเคโอเคแม่ เมจิกชอนี่มีผมพูดถึงมันบ่อยเหลือเกินเนาะเออ พูดถึงแบบตั้งแต่ตอน อี พี ที่สามแล้วมั้งไม่ก็สองน่าจะสามหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออมันมีบทบาทมากเลยนะบทบาทตอนแรกก็น่ากลัวอยู่ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วมั้ง โอเคผมไม่ไม่จิกชอนะนะผมต้องพึ่งพาเขาพึ่งพาเธอพึ่งพึ่งพาเธอเลยเอาไงเออช่างเถอะผมพูดอะไร มันก็ไม่ใช่พูดประมาณนี้แล้วแหละโอเค